โอ้ยไปเล่นเลย หอมสดๆเลยครับไก่โป๊ะหน้ามาจนพออาหารเข้าแล้วครับลำขนาดลุงหนึ่งจะปามากินข้าวมันไก่เจ้าเด็ดเจ้าดังเปิ้นดังมาหลายปีละแล้วเปิ้นขายบะแปงเริ่มต้นสี่สิบบาทมีสปะเลยข้าวมันไก่หลายใจสลาตันข้าวมันไก่วอนบินไก่แซ่บก็มีโอ้หลากหลายมากเป็นข้าวมันไก่ยุคใหม่มันจะมีไก่ต้มหรือไก่ทอดมีแปลกๆหลายอย่างเลยของร้านโง่เฮงเศรษฐีนะเนี่ยไก่ทาที่ลุงสั่งตะกี้เนาะ
แม่นเจ้า
ร้านนี้หน้าตาดีตึงคนขายตึงข้าวมันไก่เลยน้องน้องเปียเนาะ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้านะคะ
อ๋อเปิ้ลมีเปิ้ลมีหอมเจียวให้ตัวนี้ใส่กับอย่างฮะ
ใช่ ใส่กับข้าวมันไก่ดูไบอ่ะ
ข้าวมันไก่ดูไบนี้เปิ้ลสูตรเปิ้ลมีโรยหน้าหอมเจียวเนอะแล้ว
เพราะว่าคนเมืองเขาชอบกินเครื่องเทศกับหอมเจียวมันเปิงกันเจ้า
อ๋อ แล้วที่สลาตันนี่แล้วครับ
สลัดตันนี่คือน่องสะโพกยกชิ้นเลยค่ะเป็นชิ้นใหญ่เลยอะ
อ๋อชิ้นใหญ่บึ้ม
แล้วเราออกมาจากไก่ตัวนะคะที่มันขาหายเพราะว่ามันไปเป็นสลัดตัน
อ๋อ อ๋อไปดูไก่แต่ขาหายตึงสะโพกนั่นคือมาเป็นสลาตันเรียบร้อยแล้วแล้ววอนบินแล้วครับ
หายไปเป็นสลัดตัน วันบินจะเป็นปีกค่ะ
อ๋อกูละอ๋อปีกไม่ใช่บินเนาะ
เป็น เนื้อปีก ใช่
อ๋อนี่ไง
ตั้งตั้งชื่อเหมือนน่ารักค่ะลูกค้าจะได้แบบ
เออ
มีไอเดีย
จะมีเอกลักษณ์ของร้านเนาะ
ใช่
ถ้าข้าวมันไก่วอนบินคือเป็นปีกจะได้บินได้
ใช่ค่ะ ใช่ปีกประมาณเกือบสามชิ้นนะคะแล้วแต่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะค่ะ
อ๋อ เปิ้นกะเพื่อได้กลิ่นอิ่มเลยปีกล้วนๆถ้าวอนบินเนี่ย
เพราะบางคนชอบกินเนื้อปีก
อ๋อครับ
คนก็ชอบกินน่องสะโพกนุ่มๆก็สั่งสลัดตันไงค่ะคุ้มมาก
ครับ ที่ดูไบมาจากอันไหนนะครับ
ชื่อดูไบมาจากแฟนค่ะคนที่ตัวเล็กๆแต่แกค่ะ
อ๋อแฟนไปทำงานเดี๋ยวจี
ดูไบใช่ค่ะแฟนไปทำงานดูไบ
อ๋อแฟนเปิ้ลไปทำงานดูไบ แล้วก็ได้สูตรมาก็ครับ
ใช่ค่ะได้สูตรหมูเครื่องเทศหมักไก่แล้วก็เอามาปรับปรับใช้กับที่บ้านเขาแบบเป็นเครื่องเทศที่เข้ากับ คนไทยอะจ้ะ
อ๋อ
ปรับลดลงนิดนึงเพิ่มตัวนั้นตัวนี้เข้าไป
อ๋อ ใช่หมูอาหรับเนี่ยเปิ้ลจะกินเครื่องเทศนัก
ใช่
แฟนเปิ้ลไปทำงานดูไบ และไปได้สูตรหมักไก่มามาปรับเครื่องเทศให้เข้ากับคนไทยเนาะไปเอาไปที่โต๊ะกัน บอกฮู้จะกินหมดก่อนนะอันนี้คือข้าวมันไก่ถาดของเปิ้ลมีสามอย่างเลยมีไก่ต้มไก่ทอดแล้วไก่อบเปิ้ลอ่ะมีสมุนไพรเพียบดูนะครับน้ำซุปโทยไปเล่นเลย แต่จานที่ว่าคนทั่วไปมากินนี่คืออันนี้นะครับอันนี้เริ่มต้นสี่สิบบาทคือข้าวมันไก่ต้มเข้ากับเยอะแต่ที่เยอะกว่าข้าวคือไก่เปิ้ลซับไก่โป๊ะหน้ามาจนพออาหารเข้าแล้วครับ อันนี้ลุงชอบชื่อข้าวมันไก่วอนบินก็งงนะว่าวอนบินจะได้เจ๊เปียเจ้าของร้านเปิ้ลบอกว่าเป็นเฉพาะส่วนปีกล้วนๆเพราะมันจะได้บินได้ไงกินปีกเยอะๆข้าวมันไก่ทานนี้มีข้าวสองด้วยแล้วก็ไก่เพียบสำหรับคนกินได้นักน้อยนะครับแต่ถ้าคนกินได้บ่นักแต่อย่ากินแบบนี้ มีข้าวมันไก่หลายใจเปรียบเทียบกันให้ดูเลยข้าวมันไก่ หลายใจหลายใจนั่นแหละข้าวมันไก่ถาดนี้ข้าวสองถ้วยไก่สามอย่างรวมกันเก้าสิบเก้าบาทแต่คนอยากกินหลายอย่างแต่บ่อยากกินนักอันนี้เหมือนกันครับข้าวถ้วยเดียวไก่ต้มไก่ทอดไก่อบสมุนไพรย่อส่วนลงมา เป็นข้าวมันไก่หลายใจเป็นถาดน้อยมาเพ่มาเพ่ลุงจะกินแล้วตั้งอยู่ตั้งหน้านี่ต้องกินแล้วครับหอมสดๆเลยกินข้าวมันไก่อ่ะมันจะต้องเริ่มที่ข้าวมันไก่ต้มก่อนไก่ต้มเปิ้ลเนี่ยบะมันแต่เขาว่าบะมันครับเพราะถ้าเป็นบางเจ้ามีมันเยอะอันนี้มันน้อยหนังบาง ข้าวเปิ้ลหุงมาหอมมากหอมพวกขิงกระเทียมเครื่องปรุงของเปิ้ลนั่นแหละไก่เปิ้ลบะมันเลยครับเนื้อนุ่มต่อไปเป็นไก่ทอดแล้วเนอะไก่ทอดเปิ้ลก็มาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ลุงว่ามันแตกต่างจากไก่ทอดที่อื่นเพราะว่าเปิ้ลผสมสมุนไพรลงในแป้งทอดกรอบเลยเคี้ยวมันดังกรอบๆแล้วก็มีกลิ่นขึ้นจมูกเหมือนกันไก่ทอดเปิ้ลมีน้ำจิ้มไก่ทอดนะครับ หวานๆ นี่ถ้าลูกสาวมาจะชอบมากลูกสาวชอบข้าวมันไก่ทอด แป้งกรอบเคี้ยวยังกรอบๆอยู่เลยมีสมุนไพรนิดหน่อยตรงหนังมันมีแป้งที่เป็นสมุนไพรลำขนาดหอมอันนี้ร้านอื่นบ่มีไก่อบสมุนไพรโรยหน้าด้วยหอมเจียวมาเพียบมันหอมครับดูกับหัวสมุนไพรเพียบเลยต้องลองมากินมันจะขึ้นหูดังเลยครับอันนี้ขึ้นจมูกนะครับ หอมมากๆเลยไก่สมุนไพรเนี่ยกินคล้ายๆข้าวหมกไก่ของร้านอิสลามอ่ะหอมแบบนั้นเลยครับมาจิ้มน้ำซุปเปิ้ลหน่อย ใส่หัวไชเท้ามาตัวลุงชอบมันหวานดี น้ำซุปเปิ้ลหอม มีรสมีชาติอันนี้ข้าวมันไก่วอนบินดูซิจะวอนบินขนาดไหน โอ้ปีกเปิ้ลใหญ่ขนาดเลยครับแต่ลุงจะเอาเฉพาะปีกกลางเนอะ มาดูกัน นี่ วอนบินขนาดลุงเป็นคนชอบกินปีกกลางไก่อยู่แล้วกลำขนาดเลยมีทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งกระดูก ใครชอบปีกมันมีหนังเยอะโดยเฉพาะตรงส่วนปีกกลางเนี่ยลำมากครับเนื้อกระดูกอ่อนที่มันเกลือเกี๊ยวก๊อบๆเลยครับ ถึงข้าวมันไก่จะหืนจัดจานมันต้องเอาขิงกับพริกขี้หนูสับใส่ในน้ำจิ้มมัน น้ำจิ้มเป็นสีเข้มมาก อันนี้แบบ เพิ่มขิงเพิ่มพริก จัดจานขึ้นเยอะน้ำจิ้มเป็นเข้มข้นมากครับพอเนอร์ในถาด จะหมดแล้วนี่กำสุดท้าย ล้ำขนาดไหน ทานใหญ่ๆกับมด อาจจะมีสังเกตว่า มีเสียงพูดภาษาจีนด้วยร้านนี้ลูกค้าเพื่อนเป็นนักท่องเที่ยว คนจีนเยอะเลย ตอนลงมานั่งกินนี่เกือบเกินร้านเป็นคนจีนเนอะเปิดร้านกี่โมงนะครับ
น้องมีที่นี่เปิดประมาณแปดโมงค่ะ แต่ที่สาขาบัวลายจะเปิดเจ็ดโมงครึ่ง
อ๋อเปิดมีหลายสาขาสาขานี่เปิดแปดโมงเลิกกี่โมงก็ครับน้องเปีย
ประมาณสองโมงครึ่ง
สองโมงครึ่งนี่สงสัยจะหมด
แต่ส่วนมากจะหมดกอง
<laughs> เปิดเปิดแปดโมงถึงบ่ายสองครึ่ง แต่ส่วนใหญ่จะหมดก่อนวัดดวงเอาขัดใจมากก่อนแล้วกันเนอร์
ทั้งหมด เป็นบางวันค่ะ
มาจ้าไม่ได้กินมีวันหยุดก็ครับน้องเปีย
หยุดทุกวันอังคาร
หยุดทุกวันอังคารบ่ต้องมากันเนอร์กินล้ำกินม่วน กินกับลุงหนึ่งชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ มากันนะครับ